น้ำตาลอ้อยที่เคี่ยวได้ที่จนส่งกลิ่นหอมหวาน มีเคล็ดลับคือการใส่น้ำมะนาวลงไป เพื่อไม่ให้สีของน้ำตาลเข้มจนเกินไป ก่อนเติมข้าวเม่า ข้าวตอก ถั่วและงา กวนรวมกันในกระทะ ปิดท้ายด้วยการใส่นมข้นหวานและน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความหอม นี่คือกระยาสารทสูตรเฉพาะของบ้านแย้มพร้อมริมคลองบางกอกน้อยค่ะ ที่แม้จะคงขั้นตอนการทำแบบดั้งเดิมจากรุ่นปู่ย่าไว้แต่ก็มีการปรับสูตรเล็กน้อยให้ถูกปากคนรุ่นใหม่ ชวนให้ลูกหลานอยากกลับมาลงแรงช่วยกันกวน ก่อนลิ้มลองขนมชนิดนี้ในทุกๆปีช่วงวันสารทไทย
คนกวนอ่ะต้องสามัคคีกัน ใส่แรงมากไปกระทะแตก ใส่แรงน้อยไปไม่ได้ติดต้นกระทะไหม้ คนเกาะกระทะก็ต้องเกาะให้นิ่ง ถ้าไม่นิ่งปุ๊บนะกระทะมันจะไหลไปไหลมา แต่ละแบบอ่ะไหนจะคนอัดแบบอีก เอ่อถ้าอัดแรงไป ก็มันก็จะแตก แต่ว่าคือต้องใส่ต้องใส่ของให้พอดีกับแบบแล้วคนอัดเขาเขาก็จะ อัดได้พอดีงานก็จะเสมอเวลาอัดปุ๊บมันไม่ใช่อัดอย่างเดียวต้องอัดแล้วให้มันเรียบไม่ให้เป็นลูกคลื่นด้วยครับ แล้วก็คนตัด ตัดออกมาให้มัน ขนาดแบบพอดีคำ ไม่ใช่เล็กไปใหญ่ไปงั้นคนกินจะกินยาก
พอกวนกระยาสารทกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นที่รู้กันล่ะค่ะว่าขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำกระยาสารทไปแจกเพื่อนบ้านญาติสนิท ซึ่งที่ชุมชนริมคลองบางกอกน้อยแห่งนี้นะคะ นอกจากจะนำไปให้ตามบ้านกันแล้ว ก็ยังมีการใช้วิธีดั้งเดิมคือการแลกเปลี่ยนกันทางเรือค่ะ คุณป้าค่ะกระยาสารทค่ะ
จ้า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 ขอบใจจ้าเอาเอาป้าก็มีแจกเอาจ้าเอาไปจ้าเออขอบใจ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปนะจ๊ะ
ค่ะ
bye bye ไปกินเลย
<laughs>
กลายเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่อดีตค่ะ ว่าเมื่อกวนกระยาสารทเสร็จเรียบร้อย นอกจากเตรียมนำไปทำบุญที่วัดแล้ว ส่วนที่เหลือก็ต้องนำไปแจกจ่ายบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ และแบ่งปันสูตรการทำกระยาสารทของแต่ละครอบครัว หากด้วยยุคสมัยและปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ทำให้จำนวนครอบครัวที่กวนกระยาสารทกินเอง เริ่มน้อยลงทุกวัน พิมพิมรพัฒน์หลานสาวของบ้านแย้มพร้อม จึงมาร่วมเรียนรู้การกวนกระยาสารทเป็นปีแรกค่ะ หวังเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยให้กระยาสารทยังอยู่คู่ชุมชน
มันเริ่มหากินยากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราลองมาทำแล้วเรารู้ว่ามันทำยังไงบางบางทีพอหลังๆไปเราอาจจะได้ไปสอนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปเรื่อยๆได้มันมีสิทธิ์หายนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็แทบมีน้อยมากเลยที่มาทำเยอะๆแบบนี้แล้วก็ทำเป็นสูตรที่มันดั้งเดิมไว้อะค่ะเพราะว่าเรามาทำอย่างนี้ก็ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสืบทอดรุ่นที่มันเป็นแบบสูตรดั้งเดิมต่อๆไป
แต่ก่อนเนี้ยเขาทำกันรู้สึกว่าจะทำกันทุกบ้านนะแต่ตอนนี้คล้ายๆว่าอย่างว่า คนไม่ครบมั่งแล้วมีวัดไอ้ที่เครื่องที่กวนกระยาสารทอะไม่มีไอ้ อุปกรณ์อะ มันไม่ครบก็มีอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ซื้อกันเขาก็แค่ไปทำบุญก็เป็นประเพณีค่ะ ที่เอาไปให้กันก็เคยเป็นพี่ๆน้องๆ คล้ายๆญาติที่เรานับถืออ่ะก็เลยนานๆทีว่าปีนึงเนี่ยกายศาสตร์ไปแจกกัน
แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงปีที่ผ่านมาจะส่งผลกับประเพณีวันสารทไทยไม่น้อย เพราะคนในชุมชนต้องมีการเว้นระยะห่างกันมากขึ้น หากสมาชิกบ้านแย้มพร้อมยังหวังว่าเมื่อทุกอย่างคลี่คลาย บรรยากาศเดิมๆเมื่อครั้งได้พายเรือล่องไปตามริมคลอง เพื่อแจกจ่ายกระยาสารทจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง วันนี้ตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน